สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม มานี่เข้ามาอยู่ที่ <laughs> อยู่ที่ซอยชานเมืองนะครับซอยชานเมืองพิกัดดินแดงรัชดานะครับ กับเวลาช่วงนี้ครับ 1 ทุ่มนะครับ กับมื้อนี้มื้อวันที่13กรกฎาคม วันอังคารกรกฎาคม2564ครับผม วันที่13มืดมือครับ กับบรรยากาศช่วง บรรยากาศช่วง หลังฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตกแห้งครับ น้ำท่วมครับพี่น้องครับ อันนี้ก็พาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศยามแลงกับการ หาซื้อกับข้าวของพี่น้องบ้านเฮานะครับ ฝนตกหนักครับช่วงประมาณสัก6 โมงนะครับ ช่วงสัก6 โมงแรกนะครับฝนตก จะทำให้ถนนในซอยนะครับ สูงประมาณ20 เส้นครับ20-30 เส้นนะครับประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็ โควิดก็กำลังระบาดคือกันนะครับก็ต้องการใช้ชีวิตยังก็ ระมัดระวังกันพิเศษนะครับคนก็หลายพร้อมครับพี่น้อง พิกัดตรงนี้ก็จะอยู่หลังบิ๊กซีรัชดานะครับ ที่ทางเชฟไทบ้านอีสานอินดี้อยู่ รถติดครับพี่น้องครับ ชุลมุนวุ่นวายครับพี่น้อง โซนนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของ คนขายกับข้าวกันนะครับอาหารอีสานอาหารทั่วไป มีหมดครับ ร้านน้ำพริกก็มีนะครับ โซนนี้หลาย นะครับ กับการ ขายอาหารทั่วไปก็มีครับ พอสมควร ว่าชุมชนโซนนี้ก็ สิมีแต่คน เฮ็ดงานห่างกันหลาย อันนี้ก็จะเป็น ร้าน ขายพวกน้ำเต้าหู้นะครับ ขนมปังสังขยาทั่วไป
เอาน้ำขิง2 ถุงครับ
ก็จะมีน้ำขิงน้ำเป็นน้ำเต้าหู้หลากหลายครับ ทุกมื้อนี้น้ำเต้าหู้มีทั้ง เป็นชาเขียวก็มี มีอย่างเนาะหลากหลายครับพี่น้อง มีแบบเผือกก็มีครับ หลายรสชาติ บางวน วันนี้ก็สิจัด น้ำขิงนะครับเป็นน้ำขิงร้อนๆครับพี่น้อง
เต้าหู้นมสดใส่
ใส่อะไรบ้างคะ
ใส่อะไร
ใส่เนื้อเต้าหวยใส่เครื่องไหม
ไม่ต้อง
ไม่เอาเครื่องใส่แต่เนื้อเต้าหวย13 บาท
อ่ะ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็สิได้ น้ำขิงนะครับพี่น้อง กินฮ้อนๆครับ ขาดเชื้อโควิดพร้อม โอ้ลุยกันต่อครับ ดีนะครับมอไซค์มากครับวันนี้ โอ้ อันนี้ก็ จะเป็นซอย ซอยรัชดา7นะครับ น้ำก็ยังหลายนะครับ น้ำก็หลายรถก็หลายครับพี่น้องวันนี้ ปกติเวลานี้ก็ คนสิเดินทางหลายประมาณนี้แหละครับในส่วนของ ในเขตซอย พื้นที่ของซอยชานเมืองนะครับ โอ้แต่ตกบ้านเฮาก็ดีเนาะ ช่วงนี้ก็คนก็ออกหาซื้อกับข้าวกินนะครับเพราะว่าการทำมาหากินคนเฮาหาซื้อกับข้าวกินก็จะมีแค่ประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับโซนในการซื้อกับข้าว ในส่วนของซอยหลังบิ๊กซีรัชดานะครับ เมื่อนี้ก็เอาบรรยากาศ น้ำท่วมในซอย ของโซนกรุงเทพนะครับพี่น้อง <laughs> ได้รับชมกัน พอกันคลิปต่อไปครับ คือเก่าด้วยครับฝาก กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทาง ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้แล้วก็ทางเพจเชฟไทบ้านอีสานบีน้ำเด้อครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ